ครับ ก่อนอื่น 10 นิ้วของผมครับ หมอลำเสียงวิหค นกพงศกรครับ ขอกราบลงแทบตักแขกผู้มีเกียรติที่น่ารักสุขุสุคนครับ พร้อมกับทีมงานอีสานลำเพลินครับ มื้อนี้ขอบคุณนะครับพี่ก้อย ขอบคุณทีมงานอีสานลำเพลินพร้อมครับ ที่ให้โอกาสนกพงศกรครับ มื้อนี้มามอบความสุขให้กับพี่กับน้องครับ ในช่วงเดิกๆ ในจักหน่อย ป๊าด เห็นว่าลูกกินตำบักหุ่งดีก็จะเอาแคบหมูมาฝากทีละโล 2 โลเนาะแม่เนาะ ขอบคุณครับ ป๊าด ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณพี่ปอนนะครับ ขอบคุณแม่เสวียน ขอบคุณพี่ปอน พี่มีนา พี่อ้อนนะครับ ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะครับ ขอบคุณแม่อ้อยออสเตรเลียนะครับผม ขอบคุณแม่บัวพา แม่สุภาพร ป้า <laughs> ขอบคุณแม่ปุ้ม แม่พลอย แม่บอลนะครับ แม่นุชชนาธนะครับ แม่การฝรั่งเศส แม่นวลฝรั่ง สวิตเซอร์แลนด์นะครับ แม่หนิงสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แม่แพนด้าฝรั่งเศส แม่ปู แม่นาง แม่บัว แม่ประสาท แม่ต๊อก แม่พลอย รอบสอง ขอบคุณมากนะครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับ คิดถึงแล้วละแม่ที่เอามาให้ตอนนี้ ถ้าอีกครึ่งชั่วโมงเอามาให้ประกาศชื่อบ่รู้เรื่องแน่นอนครับ เพราะว่าเหล้าหน้าเวทีนี่แฮงคักกว่าเหล้าหลังเวที โอ้ย ขอบคุณพี่ก้อยหลายๆ เด้อ มื้อนี้ก็ได้ขอบคุณแม่พินนะครับ เอา ขอบคุณพระเอกเติ้ลสิทธิกรครับ ป๊าดเติ้ล เงิน 100 นี่กูสิอัดกรอบไปเลยเพื่อน อีหลี ขอบคุณเพื่อนมากๆ เลยนะครับ เพื่อนเติ้ลนะครับผม ป๊าด เอาแม็กมา <laughs> เอา ขอบคุณอาจารย์ดนตรีนะครับ จากอีสานลำเพลินด้วยเด้อนะครับผม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาหน่อยครับ